ครับ สวัสดีครับ
เอ่อเมื่อเช้าพวกเราให้ของขวัญนักลงทุนไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งลิง
ครับ ตัวไหนครับพี่
พี พี เอส
พี พี เอส เหรอ
ใช่ Project Planning
อ๋อ โอ้โห
สัมภาษณ์ผู้บริหารเมื่อเช้า พี่ม่อนเงยหน้ามาปุ๊บ โอ้โห จากแปดเก้าตังวิ่งมาเลย
อืม เป็นแซนตี้เลยใช่ไหมพี่
โอ้ happy แต่พี่ยังพี่ยังคว้าไม่ทันเลย
เออ
มัวแต่พร่ำกับทางด้าน <laughs> เจ้าของ
อ๋อ แล้วก็เห็นอะไรมีโอเชียน เอส เอ็ม เคซี
สปอร์ต
เอ็ม อือหือแต่ละตัว
อ่าใช่ใช่ แต่ละตัวแหมหวยเด็ดหวยเด็ด
นะฮะ เออ แต่ละตัวนี่อื้อหือ
อื
เห็นกันอย่างเมามัน
ม นั่นแหละ
นะฮะ อืม
ไปฟังรายการย้อนหลังเลย
ก็ตลาดก็
คุณผู้ชมตอนเช้าที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะฮะ Facebook ทำไมถึงลิง
ครับ ทำไมถึงลิ่ง ตัวไหนครับ
ใช่ไป พี พี เอส อ่ะ
อ๋อเหรอ
เออไปฟังรายการย้อนหลัง
อืมแสดงว่าหู ผู้บริหารให้ข้อมูลดีมากใช่ไหมพี่
ใช่
อืม แบบเห็นแล้วฟังแล้วต้องซื้อเลย
โปรเจกต์แสนล้านได้มา
อือหือ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็รวยละ
อืม อือฮึ
อืม
มันคืองานอะไรพี่
งานที่ปรึกษาการลงทุนในเรื่องราวของรับเหมาก่อสร้าง
อ๋อ อือฮึ
อือฮึ
ฮะ ก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่นะครับ
ค่ะ
ได้กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหนะ
เป็นกอบเป็นกำอือฮึ
เป็นกรอบเป็นกรรม
ฮะ ก็ตลาดก็ <coughs> ก็
อืม ค่ะ
trading ไปแหละ มันก็อยู่เงี้ยอือฮึ
เชิญเชิญเชิญค่ะ
อืม แต่ก็รู้ว่าวันนี้มีคน ผมได้คนเลี้ยงข้าวแล้วใช่ไหมพี่
อะไรนะเออใช่ใช่ใช่มามากินข้าววันไหนอะ
เออ เออมันคงจาก จากบวกสิบจุดคงไม่ ไม่เป็นตัวแดงเนอะ อือฮึ
ค่ะ
อีกแค่ไม่กี่นาที
เอาล่ะสิบนาที
อืม อือฮึ อย่าเลยพี่
อย่าเลยเนาะให้เขียวเขียวไปเถอะ
อือฮึ เออ นะฮะ ก็ต้องจะได้ จะได้ trading ได้ไงฮะ ตลาดมันก็
ค่ะ
เอ่อ วิ่งอยู่ในแดนบวกนะฮะ ก็ sentiment ก็ ก็ยังดีนะครับ ก็ trading ไป อือฮึก็ระยะสั้น
ค่ะ
เล่นรอบสั้นๆหน่อยละกัน เพราะว่าตลาดมันก็อย่างที่ผมบอกคือ ถ้าผมจะมองดีๆเนี่ย มันต้องยืนสักประมาณ หนึ่งสองแปดศูนย์ก่อน
อ๋อต้องรอตรงนั้นเนาะเสร็จ
อืม แต่พรุ่งนี้ คืนนี้อาจจะดูทิศทางราคาน้ำมันหน่อย อืม ว่าจะขึ้นได้ต่อหรือเปล่า เพราะว่าไอ้รายงานสต็อกน้ำมันที่มันรายงานมาเมื่อคืนเนี้ย
ค่ะ
มันเป็นของ มันเป็นของ เอ่อ เอ พี ไอ นะครับ
ค่ะ
อืม มันนี่เจ้าหนึ่งก็คือของ อี ไอ เอ ซึ่งมันก็น่าจะตามกันนะ เพราะว่า เอ่อ ที่รายงานมาคือสต็อกมันต่ำกว่าคาด คือจากที่มองว่าเพิ่มขึ้นกับลดลงนะ
อืม
ก็เป็นเรื่องดีต่อราคาน้ำมันดิบ
อืมอืมอืม
ซึ่งถ้าเป็นเช่นนี้ก็ทำให้พรุ่งนี้อาจจะขึ้นต่อก็ได้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ผมมองหนึ่งสองแปดศูนย์ก็ยืนได้ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับ วันนี้วอลุ่มก็วอลุ่มก็น้อยลง อืม แรงขายหุ้นหุ้นในกลุ่มสื่อสารก็
อืม ค่ะ
อืมแต่ยังไม่ขึ้น
อืม
เราว่าต่างชาติน่าจะขายปรับพอร์ตไปแล้วนะฮะใน
ค่ะจบไปแล้วเนาะอืม
สื่อสารแล้วไม่ก็ ก็หยุดไปแล้วหยุดเทศกาลคริสต์มาสไปแล้วลาพักร้อนไปแล้วนะฮะก็เลยไม่มีใครขายแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะแล้วแต่แล้วแต่สถาบันกับรายย่อยนะฮะ อืมแล้วก็เชื่อว่าพอร์ตโบรกเกอร์ก็น่าจะไม่ค่อยมีใครเทรดแล้วแล้วตอนนี้เขาปิดยอดไปหมดแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อืมนะครับก็บังเอิญมันมันมีไอ้เรื่องสื่อสารเข้ามานะไม่งั้นตลาดมันคงนิ่งๆทั้งสัปดาห์เนี้ยแหละ
ใช่ใช่
อืมแต่มีประเด็นเรื่องไอ้ประมูล สี่จี เข้ามา
ค่ะค่ะ
นะครับ ก็ ตลาดก็ดูกันถ้ายืนหนึ่งสองแปดศูนย์ได้ก็ถัดไปก็คือหนึ่งสองเก้าศูนย์ หนึ่งพันสามร้อยจุดตามลำดับ
อืม
นะครับสำหรับเอ่อทิศทางทิศทางในช่วงนี้ก็ แล้วกรอบแรกก็คือสักประมาณหนึ่งหนึ่งสองหกห้าหนึ่งสองหกศูนย์ประมาณเนี้ย
ค่ะ อืม
นะพี่ถามถามโอกาสว่าภาพรวมมันดีหรือยังก็ยังไม่ดีนะอืมโอกาสที่มันจะ
ค่ะ
หลุดจุดต่ำเดิมที่ทำไว้ก็คือหนึ่งสองห้าศูนย์ก็ยัง ยังคงมีโอกาสแล้วก็ด้านกรอบล่างจุดต่ำเดิมก็คือที่ระดับประมาณหนึ่งพันสองร้อย
ค่ะ อ๋อโลจุดต่ำนะจุดรับ
อืมโลรอบก่อนอะนะครับ
สุดท้ายคือหนึ่งพันสองร้อยโอเค
ใช่ใช่
ค่ะ
อืมก็ซื้อขายเก็งกำไรบนบนเอ่อความระมัดระวังนะครับมีกำไรก็
ค่ะ
ไม่มากก็ไม่เป็นไรขายไปก่อนนะฮะก็ทำรอบเอาแต่เล่นสั้นๆแล้วคัดล็อตก็ต้องเป็นคัดนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
อืมอย่างนี้ผมแนะนำเอ่อเก็งกำไรก็ ก็จะมีโอ้โห เหลือตัวเดียวแล้วอีกตัวนึงมันขึ้นไปแล้ว
อ่าตัวไหนฮะ
อืมก็เอาเป็น SVOA แล้วกันพี่
เอส พี ไอ มันซีลิ่งไปแล้ว
อืม ใช่อันนี้ก็ตามไปอือฮึ
อืม
อืมทำ ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมฮะก็น่าจะได้ประโยชน์จากมาตรการ
กระตุ้นเศรษฐกิจ
ภาษีอืม
ห้าวันนี้
ที่ที่ช่วยกระตุ้นใช่ครับอืมเป็นผมนะ
<laughs> ห้าวันนี้สงสัยซื้อเครื่องคอม
ถ้าผมผมไปร้านค้านะผมผมไม่ปิดเลยอะผมเปิดตลอด
โอ้ปลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยโอ้เหมือนกันเลยห้าวัน
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย อืมทั้ง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดแต่ผมไม่ปิดเลยแล้วผม
โอ้
ถ้าใคร ถ้าเป็นผมนะผมแบบวางแผนไปเที่ยวนะผมไม่ไม่ไปละ
อืม อืมเราขายของอย่างเดียวเลย
เออ ใช่ขายของเดียวเราคนต้องเยอะมากๆในห้างคนต้องแบบ
โอ้
นะฮะไม่อยากจะคิดภาพเลยนะฮะคือแย่งกันซื้อของอะพี่
โอ้โหคอมเซเว่นก็ขึ้นอ่ะ อ่า SVOA เอ เท่าไหร่อ่ะมามามัวแต่โมย
เออ คงจะมันน่าดูเลยอืม
อ่ะเดี๋ยวไปดูหุ้น SVOA เนาะ
เออนะครับ
อ่ะ
SVOA ก็
ค่ะ
อืม เนี่ยซื้อได้เลย
ค่ะราคาเนี่ย
อืมครับซื้อได้เลยตรงนี้แหละ
อืม
แล้วก็ แนวต้านทั้งหมดมีหนึ่งหนึ่งจุดห้าแปด
อืม อ่ะ Merry Christmas นะ
หนึ่งจุดห้าแปด
ให้มาสิบตังค์
อืม
โอ้โห
ฮะหนึ่งจุดแปดหนึ่งจุดหกประมาณนั้นน่ะ
อ่าอ่า
พี่ อืม
เพราะเขาขายพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ามั้ง
เอ๊ะ
เอาใครโยนให้สามแสนโอ้โหโยนแรงว่ะ
อ๋อ อืมอืม แล้วก็แล้วก็ครับหนึ่งจุดสี่หนึ่งพี่ไปทักสิพี่
<laughs> โอ้โหเฮ้ยโยนทำไมอ่ะ
เออ พูดเล่นพูดเล่นครับพูดเล่น เออคนนี้เราแนะนำแนะนำสองตัว
ค่ะ
ไอ อาร์ พี ซี มันขึ้นไปแล้วไงเป็นแนะนำผู้แนะนำภาคบ่ายของเรา
อ๋อ ไอ อาร์ พี ซี เหรอมาพูดสิทำไมมันขึ้นล่ะ
เอ้ยไม่ใช่พี่ ไอ อาร์ ซี พี พูดผิด
ไอ อาร์ ซี พี
อืมก็ผมว่าน่าจะเกี่ยวมันมันทำอะไรวะ
เออ
ไอ อาร์ ซี พี เนี่ยทำสื่อใช่ไหม
เดี๋ยว ทำพวกระบบเหมือนกัน
ทำสื่อ
ไม่ได้ทำสื่อทำระบบ
ฮะ อ๋อเออใช่ใช่ใช่อืมจำผิด
เขาออฟฟิศเขาทำระบบ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ลองสัมภาษณ์เขาดูจะลิงก์ไหมเนี่ย
อืม นะฮะก็ตัวนี้เหมือนกันมาทีมาจริงนะอือฮึ
อ่า
ไออาร์ ซี ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยซึ่งผมวัดแนวต้านได้ไปประมาณ หกจุดสอง พี่
อ่าใครที่ตามตั้งแต่เมื่อวานพี่เด็กแนวก็ให้เมื่อวานแล้วตัวเนี้ย
ไออาร์ เอาเหรอโอ้ยผมมาต่อยอด
เออ เออ
พี่เด็กแนวใช่ไหมฮะ
เออเออเขาให้หกจุดสองเท่ากันนั่นแหละ
เออ อ๋อเท่ากันเลยเหรอ
เดี๋ยวแกตามเนี่ยเดี๋ยวแกเข้ารายการต่อจากอองนี่แหละ
อ๋อเดี๋ยวฝากบอกพี่ช่วยเชียร์เชียร์ต่อยนะพี่
อืมแกเชียร์ตั้งแต่เมื่อวานให้เก็บ นี่มาขายให้อองอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อครับผม ฮะ
เออแกขายให้อองอยู่
อ๋อใครโอ้โหพี่
อ้าว
เอาแกแกบอกหกจุดสองไม่ใช่เหรอ
เมื่อวานเมื่อวานปิด
ก็แนวเดียวกัน
ห้าจุดสอง ก็ขายแล้วห้าสิบตังค์ขายกันแล้ว
อืมก็เลย profit run ไปก่อน
อ่าอ่าอ่า
นะฮะท่านผู้ฟังคือ
ค่ะ
กำไรก็ต้องเอากำไรเยอะๆขาดทุนน้อยๆฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืมอย่างเงี้ยถ้าถ้าเคสเนี้ยต่ำกว่า
เอาเอส วีโอเอ
ห้าจุดห้า ก็คัดเออก็เรียก
ค่ะ
profit run ต่ำกว่าก็ขาย
ค่ะ ค่ะค่ะคุณออง
เนี่ยเออ ห้าจุดห้า ใช่ยิ่งซื้อแต่เมื่อวานก็ยิ่งดีเลยต่ำกว่า
อ่า ใช่
ห้าจุดห้า ห้าจุดสี่ห้า
อืม
อะไรเงี้ยขาย
อืมอืมอืม
ไม่ต่ำกว่าก็ถือไปขายหก
ค่ะ
หกบาทอัพ
ค่ะ
อืมนะครับ
อ่ะ
ก็นอกนั้นนอกนั้นไม่มี
เอสวี โอ เอเอาตัวคัดลอตมาด้วยเผื่อเผื่อขาดเผื่อพรุ่งนี้ตุ่มตามมาแล้ว
SVOA นะฮะ
ใช่ใช่
เออหนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่หนึ่งพี่
อ่าคัด หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะคะ
อืมครับหนึ่งจุดสี่หนึ่ง
เขาบอกเขาบอกให้คัดตรงไหนก็จดไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชม
ครับหรือไม่ก็ประมาณสามเปอร์เซ็นต์น่ะนะครับท่านผู้ฟัง
อืม อืมอืมอืม
สามเปอร์เซ็นต์อืมประมาณสามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ที่ผมให้ส่วนใหญ่จะดูดูจุด
ค่ะค่ะ
cut loss ไม่เกินเนี้ย
ค่ะ
อือฮึ
อ่ะ
ครับผม
หมดย่างเอ่ยทีนี้มันมีหุ้นที่เห็นในกระดาน
เดี๋ยวนะครับ
Advance Advance ขายไปไหมหรือว่ายังไง
Advance Advance มันก็อยู่เงี้ยพี่มันมันก็
ใช่
ก็อย่างที่บอกคือแรงขายช็อตแรกไปมันมันสะเด็ดน้ำไปแล้ว
ค่ะ อืม
แต่ว่า
ค่ะ
คือไอ้ภาพของกลุ่มเนี้ย อย่างที่มีผู้เล่นรายใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยก็แล้วแต่มัน
อืม
หลีกเลี่ยงตัวสงครามราคาก็อาจจะไม่ได้ระยะสั้นน่าจะน่าจะเกิดขึ้นแล้วมันจะไปดึง อาร์ พี ยู ลง ไอตัว marketing expense ก็สูงขึ้นค่าใช้จ่ายสูงขึ้น
ค่ะ
ต้นทุนโครงข่ายสูงขึ้น
อืม กรอกหูพี่อยู่นั่นแหละ
มันก็จะไปกระทบ
ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น
มันจะไปกระทบใช่รายได้มันหดเพราะมันตัดราคากันแต่
ค่ะ อืม
กับการต้นทุนค่าใช้จ่ายอะไรดอกเบี้ย
อ่ะ
มันเร่งตัวขึ้นฉะนั้นเนี่ย กำไรมันก็จะ drop ลงอยู่แล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้ในผลประกอบการในระยะอันสั้นเพราะฉะนั้นใครใครซื้อต้องเข้าใจธรรมชาติอันนี้คือซื้อเพื่อเอาปันผล
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอ่ะ
อือฮึเพราะปันผลระดับเนี้ยมันก็โอเคแหละประมาณ
ค่ะอ่ะ
ยิ่งแบบลงมาเยอะยิ่งต้องซื้อ
ค่ะเออต่อไป
เพราะผมก็ดูอย่าง Advance เนี่ยรับถัดไปก็ยังมีโอกาสลงได้ก็คือประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเนาะแนวรับถัดไป
อืมนะครับ InTouch ก็ สี่เก้า แล้วก็สี่สิบหกบาท
เหมือนเดิม ทรูหกบาทเนาะ
อืม ใช่ ถูกประมาณหกบาทถึง
แนวรับนะคะคุณผู้ชม
หกจุดสอง ใช่ คือถ้าพูดถึงว่าผลประกอบการมันจะ มันจะกลับมาได้เร็วหน่อย ผมว่าก็น่าจะเป็น
อืม
Advance แหละ เพราะว่าฐานะการเงินเขาดีไง
ค่ะ อ่ะ
อืม แต่ True เนี่ยมันก็คือลงทุนเยอะกว่าด้วยไงฮะ ทั้งสองใบ
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีวางระบบวางอะไรก็โห กว่าจะกำไรไม่รู้มันจะคืออย่างเก่งก็ประมาณปีหกศูนย์น่ะ
อืม ค่ะ
อืม นะครับพี่ก็เป็นครับ
อ่ะ
วีไอ
ออง
วี ไอ พี่ วี ไอ
เอออย่าอม อย่าอมเยอะ
อ่า
อ้าปากพูดเต็มเต็มปากหน่อย อมอยู่นั่นแหละ อ่ะ
อม ครับ จัสมินก็นั่นแหละก็หลีกเลี่ยง
<laughs> ค่ะค่ะ
นะครับ อืม อ่ะ
ไปไปดูเซตเอ่อฟิวเจอร์ค่ะ
ฟิวเจอร์ ฟิวเจอร์นี่เปลี่ยนแล้วเป็นให้เล่นซีรีส์ H แล้วนะครับ
ค่ะ เฮชยู
เอชห้าศูนย์ เอช หนึ่งหก เพราะว่า
หนึ่งหก
ซีรีส์ Z จะหมดอายุ ยี่สิบเก้า ธันวา เทรดวันสุดท้ายมันก็จะไม่ผิด
ค่ะ
นะครับ ก็เวลามันเหลือน้อยแล้วก็เลยเปลี่ยน อือฮึ ตอนนี้ก็ ก็ยังเป็น Open
short
Open Short อยู่แหละครับ อือฮึ
เจ็ดเก้าหนึ่งนี่ short ไหม
ร้อยหนึ่งพี่ผม ผมประมาณเดาว่า ราคาน้ำมันดิบคืนนี้อาจจะ อาจจะดีดตัวขึ้น แล้วก็มันจะดันกลุ่มพลังงานให้ขึ้นพรุ่งนี้
ค่ะอ๋อรอรอ
แล้วก็เซ็ตอาจจะ
short พรุ่งนี้นะ
อาจจะยืนมา short SET Index อาจจะยืนสักประมาณ หนึ่งสองแปดศูนย์ อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ตัวนี้ก็รอ short อืมที่ประมาณสักใกล้ๆ
อืม
แปดร้อย จุด
ค่ะ
ตอนนี้ ซีรีส์ H มัน
เจ็ดเก้าหนึ่งค่ะ
มันเจ็ดเก้าหนึ่ง ใช่ ประมาณใกล้ๆ แปดร้อย จุดอะ
อืม
Open Short
อืม
แล้วก็สูงกว่า แปดหนึ่งศูนย์ cut loss
ค่ะ
ต้องรอสักนิดนึง เพราะว่า เอ่อ ตอนนี้มันยังเหมือนแบบ มันลอยๆอยู่กลางๆอยู่
ค่ะค่ะ โอเคยังเลือกทาง
นะฮะ คือเปิดไปเลยก็ ก็ยังไม่ค่อยดีเพราะโอกาสมันดีดตัวขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวจะแบบ
ค่ะ
เอ่อ เปิดต่ำไปสำหรับขา short
โอ้ โอเค
อืม นะครับ ก็ส่วนเปิด long ไหมก็ยังไม่ภาพยังไม่ชัวร์เหมือนเดิม อืมทิศทางมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก
อืม
ก็เลยเป็นรอก่อนแล้วกัน รอเปิดตามแนวต้านที่ผมที่บอกไปนะครับ ส่วน ส่วนแนวรับ ซีรีส์ H
ค่ะ
ก็จะมี อืม ประมาณสัก เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ ประมาณเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ไป
อืม ครับผม นะครับก็ยัง
ไปเดี๋ยว
ยัง ยังเน้นแบบดีขึ้นมาแล้วก็เป็น Open Short
ค่ะได้เดี๋ยวได้
นะครับส่วนทองคำก
ค่ะ
็ ก็เหมือนเดิม อือฮึ เนอะ อ๋อ เปลี่ยนแล้วนี่ ผมแบบบอย short ใช่ไหมพี่ ตอนเช้า
ค่ะ
ก็ short อือฮึ สูงกว่า หนึ่งศูนย์แปด ก็ cut loss เทียบอิง spot rate นะฮะด้านล่างแนวรับ
ค่ะ
เอ่อ มันจะมีจุดกึ่งกลางของกรอบก่อน ประมาณ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ถ้าหลุดต่ำกว่าก็ไปประมาณ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์สี่ห้า นะครับ ทองคำ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผม ครับ
โอเค อ่ะ
หมดแล้วครับพี่
หมดแล้วนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ